ผู้บริหารของธนาคารของกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ย เน้นย้ำเรื่อง ร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับอย่าขายของแพง ร้านต้องปิดป้ายแสดงราคาแล้วอย่ารับแลกเงินสด เพราะจะมีผู้ถือผู้ที่ถือบัตรบางคนเนี่ยอยากจะได้เงินสดก็เลยรับแลกเสียยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บาทต่อสิทธิ์ที่ได้รับสามร้อยบาทที่เป็นเงินสดอย่ารับแลกนะถือว่าท่านทำไม่ชอบนะ ถ้าถูกร้องเรียนเนี่ยนะครับกระทรวงพาณิชย์ฝากกระทรวงพาณิชย์ฝากท่านจุรินทร์ฝากกรมการค้าภายใน นะครับได้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับผมคิดว่าควรจะต้องประชุมซักซ้อมร้านธงฟ้าประชารัฐด้วยนะครับว่าท่านต้องตรงไปตรงมากับลูกค้าเพราะเงินที่รัฐบาลใส่บัตรประชาชนให้กับผู้ได้รับบัตรนะครับเขาไปซื้อที่ร้านของพวกท่านเท่านั้นไม่สามารถไปซื้อที่อื่นได้เลยและนี่ก็เท่ากับว่าบังคับซื้อที่ร้านของคุณและคุณก็จะได้สตังค์ ยังไงร้านธงฟ้าประชารัฐได้เงินแน่ๆนะครับได้เงินแน่ๆเพราะฉะนั้นอย่าเอาเปรียบขายของให้ปิดป้ายแสดงราคาแล้วอย่ารับแลกเงินสด นะครับควรจะต้องเคารพในกฎกติกาตรงนี้ด้วยและถ้าใครที่มีพฤติกรรมมิชอบนะร้องให้กรมการค้าภายในหนึ่งห้าหกเก้าได้มาตรวจสอบพบว่าผิดจริงก็ต้องนำไปสู่การเพิกถอนการเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับคุณผู้ชมครับ นะคนซื้อนั่นจนนะแต่คนขายร้านธงฟ้าเนี่ยไม่มีใครจนสักร้านหนึ่งก็อย่าเอาเปรียบกันนะอันนี้ก็ถือว่าเน้นย้ำ และถ้าดูสวัสดิการที่ได้รับทั้งหมดนะครับตั้งแต่เงิน ซื้อของสามร้อยบาทไปรูดออกมาไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ใช้ก็ถูกตัดไปไม่มีสะสมในบัตร เงินสามร้อยบาทได้ค่าเดินทางอีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาททั่วประเทศได้หมด นะครับได้ค่าก๊าซหุงต้ม อีกแปดสิบบาทต่อสามเดือนก็เดือนละประมาณยี่สิบเจ็ดบาท นะครับได้ค่าน้ำได้ค่าไฟรวมแล้วเงินตรงนี้เนี่ยที่ประชาชนได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยท่านจะได้เงินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อคนครับ ก็ถือว่าได้เยอะ อย่างค่าไฟฟ้าเนี่ยถ้าคุณใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือน ซึ่งต้องไปลงทะเบียนนะคนเก่านี่เขารู้อยู่แล้วว่าคนที่เคยได้บัตรเดิมเนี่ยเขารู้ว่าต้องลงทะเบียนกับการไฟฟ้าเดี๋ยวเขาประกาศให้ไปลงทะเบียนคนใหม่ก็ต้องไปลงทะเบียนลงทะเบียนว่าเราได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจึงไปลงทะเบียนเราจะได้สิทธิ์ว่าถ้าเราใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือน ไม่เกินนะ แปลว่าเราไม่ต้องเสียสักบาทหนึ่งไม่ต้องเสียเลย ที่ผ่านมาอาจจะเสียก่อนและคืนทีหลังของใหม่นี้ไม่ต้องเสียเลยกระทรวงการคลังจะเสียค่าไฟให้ท่าน ใจถึงพึ่งได้ไหมเขาเสียค่าไฟให้เลยนะถ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนสำหรับผู้ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ถ้าคุณใช้ไฟสามร้อยสิบหกบาทขึ้นไป คุณไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนะ คุณต้องเสียเองทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าเสียแต่ส่วนต่างไม่ใช่เลยคุณจะไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียวถ้าสามร้อยสิบหกบาทแปลว่าคุณไม่จนไงคุณใช้ไฟเยอะไงเพราะงั้นถ้าคุณใช้ไฟเยอะเขาก็ไม่ให้ในส่วนนี้นะแปลว่าไม่ได้สักบาทหนึ่งส่วนค่าน้ำ ค่าน้ำเนี่ยเขาให้เกณฑ์ไปถึงสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนเหมือนกัน นะครับแต่ว่าเขาช่วยแค่ร้อยเดียวแต่ถ้าคุณใช้น้ำในเดือนนั้นเนี่ยสามร้อยสิบหกบาทสามร้อยยี่สิบ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยคุณก็ไม่ได้ค่าน้ำบาทเดียวคุณก็ไม่ได้เพราะคุณแสดงว่าไม่จนคุณถึงใช้น้ำเยอะ นะครับแต่ถ้าคุณใช้ไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทคุณได้หนึ่งร้อย นะครับคุณใช้สามร้อย สามร้อยสองบาทคุณก็ได้หนึ่งร้อย นะครับถ้าใช้หนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อยถ้าใช้ไม่ถึงร้อยได้ตามจริง แปดสิบ เก้าสิบก็ได้ตามจริงเพราะฉะนั้นทั้งน้ำทั้งไฟเราไม่ต้องเสียครับไม่ต้องเสียเงิน กระทรวงการคลังจะเรียกเก็บต้องจะจะจ่ายเงินให้การไฟฟ้าและการประปาโดยตรงเดือนไหนจ่ายตามเกณฑ์ใช้ไฟตามเกณฑ์นะครับได้สิทธิ์เดือนไหนใช้เกินเดือนนั้นไม่ได้และเดือนต่อไปใช้ต่ำก็ได้เอออันนี้ผมก็คุยรายละเอียดมาทั้งหมดนะครับเพื่อให้กับคุณผู้ชมได้ทราบนะครับโดยเฉพาะคนที่ได้บัตรสวัสดิการใหม่ร่วมหกล้านเกือบเจ็ดล้านคนที่จะได้บัตรใหม่ในคราวนี้เมื่อเทียบกับคนเก่าที่ได้ประมาณสักแปดล้านกว่าคนครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไปยืนยันตัวตนตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ยี่สิบหกมีนาคมนะครับยืนยันตัวตนเช็คเสร็จปั๊บท่านยืนยันตัวตนผ่านวันที่หนึ่งเมษายนเอาบัตรประชาชนไปรูดซื้อของได้เลย นะครับไปรูดซื้อของได้เลย